ครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เตรียมอาหารครับพี่น้อง
สวัสดีครับพวกเราครับในช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ
เตรียมอาหาร เออ
ตอนนี้ก็คุณตากำลังเตรียมอาหารนะครับ เพื่อที่จะ
เอามีดไม่
ได้เอาไว้ล่อพระพายหนุ่มเสกนะครับ
ปาดก่อน
จะได้เก็บมูลนะครับ นี่คุณตามาล้างอาหารนะครับ
ไลฟ์สดเลยก็แล้ว
ต้องไรหรอ
ไลฟ์ก็ได้แต่ทำอาหารไม่ได้เสีย
อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะครับ มะม่วงสุกนะครับ นี่ก็จะเป็นมะม่วงไม่สุกนะครับ นี่จะเป็นมันแก้วครับ
ที่ ไอ้ที่ไม่สุกเอาไว้วันหลังนะครับ
นี่ล้างก่อนนะครับ
นี่ให้มันสุกก่อนก็ นี่มันเสียเสียบางส่วนนะครับ
นี่คุณตามาล้างก่อนครับ นี่พระพายหนุ่มเสกครับ อยากกินแล้ว
ปึ๊ด
วันนี้ขี้น้อยเนาะ
น้อยที่ไหน
คิดว่าน้อยใดนี่ครับมะม่วงสวยมากครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพายนมเสกนะคะ
ตอนนี้ตกหนักครับ ดินแสะหมดเลย เอ๊ะแม่เห็นไหม
เมื่อวานฝนตกด้วยนะคะ ฟ้าผ่าลงต้น ต้นไม้อะไรสิ <laughs> ต้นไม้อะไรอะ
แม่
<laughs> ต้นตะแบงนะคะ
นี่แวะตรงนี้มันเท่าอุ้ย
วันนี้ก็มาเก็บขี้ช้างให้พ่อพายนะคะ ทุกๆวัน
สามแรงแข่งขัน
บนมากองเขาอาจอมจ้า
ก็มี
คุณตาก็ได้มะม่วงทุกวันเลยนะคะ
ก็จะมีปฏิ
ใครมีมะม่วงเอามาสมทบหน่อยครับ เริ่มจะหาไม่มีแล้ว ช่วงนี้เริ่มจะหมดแล้วนักน่วง
ก็ถือว่าดีนะครับ
ปีกวาดปีกไว้ ปีกูเข้า เออ
อยากว่าก็ว่าเข้า
ห้อยละสาม
เข้าก็
เฮ้ย
สามลุมหนึ่งครับ
มาบบายเนาะ
สามลุมหนึ่ง
เลี้ยงดี
ก็
เลี้ยงดีเด้เนาะ
นะครับก็คือ เขามีกว่านิดนึง
เฮ้ยมาเฮ้ย
ตาเขาเลี้ยงดีดิ
เฮ้ย
เลี้ยงดี
อืมพี่เลี้ยงดีดิ
มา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 
หันมาใส่เรานี่เขาจะไม่กินของนะครับเขาจะเดินหน้ามาหาเรา
มาไปมามามา เบนลูกเบน เออ
เออ
มีผลไม้ มีต้นมีกล้วย มีมะม่วง
มันเกลียวหลายอย่าง
มันแก้ว หลายอย่างมากเลยครับ เลือกกิน เลือกรับประทานได้เลยครับพ่อเสก ขอแค่ ทำตัวดีๆก็พอนะคุณตา
ใช่
ไม่เอานะ
แค่รู้จักบุญคุณก็พอแล้ว
ไม่เอานะ
แค่รู้จักบุญคุณก็พอแล้วไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
ครับผม ขอแค่อย่าละทึกก็พอห้าม ถือว่านิ่งนะครับสวยนิ่งมากเลย ถือว่าดีครับ
ถ้าเราไม่เก็บมูลนี่จะทำยังไงเขาก็ไม่สนใจเราเขาเฉยเลย
ครับ
แต่พอเราจะเข้าเก็บนี่
คนละเรื่อง
เหมือนว่าหวงอ่ะ รู้หวงไว้ทำอะไร เริ่มจะได้บ่อใหม่อีกแล้วครับนี่ บ่อใหญ่ขึ้นทุกวันเลย
ขโมยพีโดเราอยู่ วัดเลย ไปเลย โคนเลย
อ่า มาเดินมา
นะครับ
ทำอะไรจิ
หืม
ทำอะไร
มาไปมามา
กินมะม่วงครับ
ทำไมไม่ไปช่วยเขาเก็บล่ะ
มา เบียนมา
เราให้ข้าวเสร็จก่อนครับ
มาไปมา
แต่ตรงนี้ตรงนั้นเป็นอันตราย
วันนี้กองเชียร์เยอะเลยนะคะ
เพื่อความ
เออโมนี้
ให้เกิด
นี่มาอีกแล้วคุณปู่
เฮ้ย
อยากให้เป็นเชื้อ
คิมออมคุณป้า
เลือกเลือกเลือดจุงอ่ะ
เราก็ต้องเลือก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 ของดี
มาวะ จะปี
แม่นบอก
กล้วย
โอ้ยกล้วยนะนะ
มนสารเนื้อ
ส่วนลุงลีนก็
ว้าว
เดี๋ยวแต่งอยู่นะ
แต่แน่ๆเปียดแน่นะ
เฮ้ยพูดเราเบียร์มาได้ไงเอ่ย
เอาเดียวนี่
มาไงมาเบนมา
เอาไปเพื่อนจัดปั๊บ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 
มาไงมา มานี่ เบนมาลงมามา
ถอยก่อนถอยก่อน
มวลสารมวลสารมวลสารมาลูกมวลสารน้ำมัน น้ำมันพระแม่ธรณีสุดยอด แต่เราเอาไม่ได้ คนอื่นนอนได้ คนอื่นรับได้อยู่แต่เรารับไม่ได้ มาเราเลี้ยงช้างนะครับ เราต้องมีเราต้องซื้อเออเนี่ยสุดยอดเลยนะนี่ครับผมแต่ผมไม่อยากได้หรอกเพราะว่าผมทำไม่ได้ เนี่ยสุดยอดเลยนะ เอาไปสกัดทำเขาเรียกว่าทำอะไรทำเหมือก ก็ทำเกี่ยวกับไอ้น้ำมัน อะไรนะเมตตามหานิยม ค้าขายค้าขายใช่ค้าขาย ถ้าตามหลักแล้วก็ พระเขาจะทำได้ ผมเป็นเมตตามหานิยม ค้าขายโชคลาภ
มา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 
เลยตอนนี้แรงนะครับ
วิ่งมา แห่มามา วิ่งมา
จ้าจ้าจ้าละจ้า
มา วิ่งมามา
จ้าข้างหลังเลย
แหน่
แต่ก็ถือว่ายังฟังอยู่นะครับ
แหน่ วิ่งเลยมา
ก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างนะคะพ่อพาย
เพื่อนพ่อก่อนเที่ยงนอนละ
แต่วันนี้ดีหน่อย คืออยู่ฝั่งไหนก็ฝั่งนั้นครับไม่มาฝั่งนี้
มามาวิ่งมา
ปกติจะเดินทั่วแล้วปกติ
วิ่งมา พอแล้วตกแล้วฝน
ดีเลย
เอาเลย
ฝนเริ่มมาแล้วนะคะ
เอาให้เอาให้
เสียงร้องมาแล้ว
ของป้าอะไรป้า
ขอเลยป่ะ ก็จะหมด
เลือกเลย ฮัลโหลพ่อใหญ่บ่ พ่อใหญ่บ่ ได้ยินบ่พ่อใหญ่
อืม นี่เรา
โอ้ พ่อใหญ่ ได้ยินบ่นี่
เหลืออีก
โอ้พ่อใหญ่พอฮู้จักอาจารย์ที่เขาหยังหามานี่ขอผ้าบ่เดือด อาจารย์ที่เฮ็ดอ่ะฝ้าผ่านต้นไม้แม่พ่อใหญ่ฮู้จักบ่
ลุ้นไปด้วยกันครับลุ้นไปด้วยกันครับ
ว่าไง
บ่มีมีอาจารย์บ่พ่อใหญ่ฮู้จักบ่พ่อใหญ่เป็นเองบ่ พ่อใหญ่ฮู้จักอาจารย์บ่
งอแง
จานชื่น
อาจารย์เชิญเพิ่นออกไหม
เพิ่นออก
มาเลยมา
จากต้นไม้ไหม
บ่อาจารย์ไหนก็สร้างให้พ่อใหญ่ฮู้จักไงบ่ว่าท่านดอกโทษถามพ่อใหญ่
มามา มาพอแล้วได้ปะ เฮ้ยเห็นไหม มา ด
โอ้มีอาจารย์ไหนมีฮู้จักไงฮู้จักไหม
ี มาเลยมา มา
เฟรมถอยเฟรม
ถอยไปไป
เขาอยู่บ้านไหนพ่อใหญ่
ถอยไป
เขาต้องเชิญออกก่อนแม่นบ่ ที่ไหนพ่อใหญ่ เขาต้องเชิญออกจากต้นไม้ก่อนบ่
ไม่ฟังคุณตาแล้วนะคะ
เต็มเยอะเนาะ
เขาอยู่
มีเราก็
ป่าพาอยู่กำลังบ้าน
สนใจมองอะไรพวกที่หนีเขาจะ
อืม
ไม่ทำ ถ้าเรา
ฮะออมทำอะไร
วิ่งหนีเขาจะโดดเลย ถ้าเรา
เอ๊ะกำลังมองสร้างอยู่มองนั่นเลยติดกันกับสร้างของเสือติดกันกับพญ ของพญายหลังพญายนี่ไหมต้นสูงๆนี่
ไม่ได้บ้าง มันจะนิ่งครับ
โอ้ต้น แดงพญาย
ตัวไม่เป็นไร
คุณตาบอกว่าให้อยู่นิ่งๆนะคะ พ่อเสกจะได้ไม่ต้องทำใส่
มันยินบ่พญาย อ่ะ
ก็เยอะ
เขาหักว่าจริง
ฮะ
เขาว่า
ทาวาจิ ว่ามาเท่า
จันพุ่งไปจันพุ่งบ้านไป
ฮะ
จันพุ่งบ้านไป
จะพูดน้องพูดสุดน้องนะ
เออ มีพาทิพย์สีอย่างนั้นไว้
เออ แต่หาเขาหว่า บอกไปหาเขาว่า เอ้ยหมดยิ้มบอยหน่อย มันจะวางขนาดตัว
ยกอาหารมาไว้ข้างหน้านะคะ จะได้เข้าไปเก็บมูลช้างข้างหลัง ตอนนี้กำลังล่อช้างให้ไปข้างหน้านะคะ
ตามถอยตาม เฮ้ยแง่แง่ แง่เกินเกิน อืม อืม
ไอ้บิ๊กกิ๊กหน่อยไปเร็วหน่อย
โอ้ยไปรถไป ไปรถไปไปไปรถไปวิ่งไป
เรื่อยๆกันยังคลั่ง
พอแล้วพอแล้วหัวลอยลูก
อย่าว่าลอยเลยไปเท่าจะว่าลอยเลยจะว่าลอยเลย เดิน
มันไอ้ชอบจูเรื่องไหน
เดินอยู่เลย
ไอ้บนกองกินพี่กี่ไอ้
เออ ตามถอยลบไปก่อน
คนเรา
กัตนากัดคุณนู่น
ไป
เป็นธรรมดาของช้างตดมันนะคะ
ดูแค่ดูเนาะ รอจดได้เลยเนาะ
เออปลอจอดเลย
โอ้ยกันไปยิงผมแม่ยางอียังหน่อยเนาะ
ฮะ
เฮ้ยก็ยิงผมแม่ยางอียังหน่อยไป แต่แต่ไปบล็อกเนาะเถอะ
เอาละพูดดิ
เป็นธรรมชาติของช้างตกมันนะคะ
เอาลงก็ไปไหมทำรอยคุ้มแล้วบอกทำรอย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ
ขนาดไหน
ไม่ได้เรา ปืนไทย
แม่มองว่าบึนมองว่าละ
ไอ้ทู่ซับเนี่ยทู่เต้นไอ้พวกนมเพื่อนเข้าใจเลย
ไอ้ว่าช่วงนั้นตั้งคอยโท
เอาตรงออก
เกมโมให้
โอ้ยอาจจะเมียบอล
คือทายวุ่นแล้วไอ้ เดี๋ยวปั๊ม
รักทู่ที่เรารับเราเนี่ย
เปล่าอยู่นะคุณ
ถูกไปเลย จัดอยู่ จัดมันกล่องเที่ยงเลยรักทู่ที่ เรื่องเรื่องเนาะ
เดี๋ยวโซ่ขาดว่ะ
เราอยู่
เราทำอีกเรื่องนะ
เราอยู่เลยเราโทษเถอะ
เออนี่ตั้งที่มาปัดอยู่
ว่าหน้าได้มุมที่จะบอก
ไม่ได้เดินทางไหนเนาะ
เป็นเรื่อง
จานกินเนี่ย
แม่ชอบก่อนเนี่ย
เนี่ยจูงเนี่ย
<laughs>
อืม เธอเคยเคยเอาในมองไง
วันนี้พ่อพายน้ำน้ำไหลเยอะมากเลยนะคะ ก็อาจจะทำให้ เกิดอาการโมโหนะคะ
อาจจะแต่ละมือหมอ อาจจะละที่โอ้ลุงบอลว่าคุณข้อความมันรู้เธอคนละ อ่ะตะวิน ลุย
ในตุลาหน้าหน้าเตือละ
ล้างในนางในไม่นางใน
ลาทุกคน
จะจะพื้นเลยวะ
เดินมวยไง แม่ไง
แต่จุลักในไม่นางใน
เดินมวย
แต่ควานเรียนควานเรียนไม่เป็นไรไปลูกนี้ แต่ควานไม้นี่
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยควานไม้
นี่ลาสปรับหลงจะไปจับปรับหลง
เป็นเป็นอะไรวะ
อยากลงหนึ่ง
ตามบึ้นก็ตาม
โอ้เต็มคอเลย
เอาป้าเข้ามาหวาน
นี่แน่
ของดีเต็มเลย
เลย เข้ามาเออตรงนั้นน่ะตรงหน้าก่อน
เออ
ของดี
เออหน้าก่อนเออ
กินกิน
เออ
เอาคนมาตรงกว้างอะไรปั้นเมื่อไง
กิน กิน
พี่พี่ไปถ่ายไปถ่ายไปถ่าย
เมื่อไงมาเดินมา
ระวังแล้วบุรุษเธอไม่ต้องเลยเขา ระวังแล้วบุรุษเธอ
หันไปอีกแล้ว
ได้ไหมแล้วคือบุรุษเธอ
เออ
ถึงว่าเลย เอาแค่ได้ครับได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น
คันคันประกอบกล้อมกันรอหนึ่งรอเนาะ
เอ๊ะ
เขาจะขึ้นไป
โอ้ว่ะขวางเนาะ
มันจะเป็น สู้จะขาได้ไหม
เขาบอกกลอยก็ลอย
มันบอกกลอย
ไอ้ยิ่งยาวคุณแม่อุดแต่งชายใจเสีย
เกี่ยว
ชายใจหลายใจ
ถ้าไม่เก็บมูลไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้า
ป้าก็ไม่ได้ไปยืนตรงนี้
แต่ถ้าเก็บก็อาจจะมีบ้างนะคะ
อ่าตามมันเอาแค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละ
แล้วเราก็ยิงไม่เท่าไร
บ่บื้นเนอะลุง
อันนี้ตี
ลุง
ฮะ
บ่บื้นเนอะ
โยนลุ่มโลกไอ้มันอลุ่มช่าง ปั๊มคอยปั๊ม กูเจอลุ่ม
อ่าคือเจอเนาะ
ปั๊มตรงกลัวกว้างกว้างปั๊มตรงกลัวกว้างกว้างคอแฟงลองเลย
มันลึกพอดูดูมา
มามามาเดินมา
มาประกูเลย ว่าบุญรู้เจอแล้วว่าง พอปั๊มพอ
ลองขูดอยู่ขึ้นอยู่บนบนแล้วก็ขูด
เออ
เล่นๆไปก่อนเออขูดเล่นๆ
มัดไอ้ตัวไงเรื่อยๆมัดไอ้ที่สูงนะมัดไอ้ที่
มาอะไรมา
คุณลุ่มเลยคุณลุ่มนั่นแหละ
เอาขูดขูดค่อยๆขยับขูด
เออ
ขยับไปเรื่อย
มากระโดดลงเลยเด้อโดดถอยหลังไปเลยเด้อ
ๆมาเนี่ยมาเห็นมา เย้มาเห็นมา เออ เอ๊ะมาเลยมา เอ๊ะ
จ้าแล้วจ้าจ้าเลยป้ามคือแล้ว
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้
ได้แค่นี้เลย
คือที่แล้วตัว
ช่อง พลายหนุ่มเสกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ที่กันเจ้าตัวแล้วกันไปเจ้านอนกับเงยนอนนะฮะ